ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับการที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมารีวิวเจ้าผล Portal นะครับผมนะเจ้าผลใหม่ของเรานั่นเองนะครับที่มีการ rework ใหม่นะครับผมนะจากผลประตูกลายเป็นผล Portal นั่นเองนะครับผมนะฮะก็บอกเลยว่าผลนี้ไม่ธรรมดานะครับผมนะเดี๋ยวดูมาดูซิว่าคำว่าไม่ธรรมดาเนี่ยมันเป็นเช่นไรนะครับผมคุณผู้ชมฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะให้เรานึกถึงผลประตูเลยนะครับผมนะแค่เอฟเฟกต์ของสีและเสียงเนี่ยนะครับผมนะมันต่างไปและเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฮะอาจจะมีบาง skill นะครับผมนะที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันมี skill อะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับผมนะมันเพิ่ม skill ที่แบบว่าสามารถกดใช้ได้นะครับผมนะฮะผ่านเมาส์ซ้ายนะครับผมนะฮะถ้าใครเป็นแบบเล่นในโทรศัพท์เนี่ยอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันกดยังไงนะครับคุณผู้ชม skill แรกเลยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะกดคลิกซ้ายนะครับผมนะ เป็นการพุ่งถลายไปด้านหน้านะครับผมนะฮะลักษณะการถลายมึงทำไมกูต้องกลิ้งก่อนด้วยกูก็ไม่เข้าใจเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าบนอากาศเราจะเป็นประมาณนี้นะครับอ๋อ ฮะเดี๋ยวนะฮะคือดูไม่ทันเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมกูดาวไวอยู่เหมือนกันอ๋อมันเป็นการตีลังกานะครับผมนะฮะกูก็ว่าอยู่นะครับผม <laughs> ท่ามันแปลกๆนะครับคลิกซ้ายนะครับผมก็จะเป็นการม้วนตัวไปข้างหน้านะครับผมนะหรือว่าถลายไปข้างหน้านั่นเองนะครับ skill ต่อมาเนี่ยเป็น skill Z กันบ้างนะครับผมนะฮะ skill Z ก็เป็นการเปิดประตูมิติ warp ไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับผมฮะแบบนี้เลยฮะ นะครับผมนะฮะเป็นการส่งคลื่นพลังนะครับผมนะพุ่งไปด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันแบบนี้ฮะ พุ่ง ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันมี damage หรือเปล่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับคุณผู้ชมใช่นะครับผมนะ skill เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันมี damage หรือเปล่านะครับขออนุญาตคลิกแป๊บนึงนะ ไม่มี damage นะครับผมนะฮะคลิกซ้ายคลิกขวาได้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีสามารถที่จะมี damage ได้นะครับผมนะฮะ skill หนึ่งครับ อุ้ย ขอโทษในคำหยาบนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยมึงโอ้โหมึงเจ๋งเกินไปแล้วนะคุณผู้ชม ดูฮะ เฮ้ย damage ไม่ธรรมดา 3,000 เลยเหรอเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตใส่ฮาคิกรอบแป๊บหนึ่งนะฮะ ปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โหเสียงมันแบบโคตรเท่เฮ้ยใครไม่เคยมีใครยังไม่เคยใช้นะครับผมนะฮะต้องลองต้องใช้แล้วนะครับผมนะแค่ skill แรกก็โคตรฟินแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไป skill ต่อไปกันเลยนะครับผมนะ skill ต่อมาครับประมาณนี้ฮะเอ้ยเป็นโลกคู่ขนานนะครับผมนะฮะหายไปอีกมิตินึงว่ะเอาว่านะครับมาพร้อม skill 2อีกรอบนึงเลยครับผมแบบนี้ฮะ อ๋อมี damage อยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับผมนะฮะโลกโดยรอบเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมนะต่างว่าเป็นคนละมิติอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีทรงมีโซ่ด้วยนะครับผมนะฮะโคตรเฟี้ยวอุ้ยบอกเลยนะครับผมนะเวลาที่เราอยู่ในมิติเนี่ยนะครับผมนะต่างว่าเราแบบเป็นอมตะได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะเป็นการเคลื่อนย้ายแบบมิติอะไรไปมาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทะลุผ่านศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะอุ้ยเท่อะโอ้ย โคตรฟินนะครับผมนะฮะ skill ต่อมาเนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็น skill C แบบนี้เลยนะครับผมนะพูดตรงๆว่าพี่เปิดคลิปมากูก็รีวิวเลยนะครับผมนะไม่รู้ว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมนะจะมาดูพร้อมๆกันนะครับผมนะ skill C ครับผมนะฮะเป็นการเคลื่อนย้ายเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะไปตามเกาะต่างๆนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็บอกเลยนะครับว่าก็โครงเดิมนั่นแหละนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไปที่แมนชั่นเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ๋อ โคตรเท่นะครับผมก็เหมือนเดิมแหละไม่จะประเทศตรงไหนวะนะที่ประทับใจเนี่ยคือ skill 1นะครับผมนะฮะต่อไปเป็น skill F กันบ้างนะครับผมนะฮะ skill F ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการ teleport ไปด้านหน้านะครับผมนะแบบนี้ฮะอ๋อมี damage ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเดินทะลุผ่านได้นะครับผมนะอ๋อเฮ้ยทุกครั้งที่ทะลุผ่านมี damage ด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมแล้วคือประตูเนี่ย skill cooldown ไวมากเฮ้ยอุ้ยไม่น่าเกลียดนะครับผมนะฮะไม่โอ้ยดีอะรู้สึกดีฮะ ใช่มันรู้สึกว่ามันเป็นประตูมันมิติขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะ cooldown ไวมากคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยฮะโอ้โหอันนี้ชอบประทับใจนะส่วนตัวคือชอบนะคุณผู้ชมแล้วทุกครั้งที่เดินผ่านเนี่ยจะมี damage ด้วยอ่ะธรรมดาที่ไหนล่ะดูฮะแป๊บเดียวมอนกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม skill 1กูเฟี้ยวจัดแล้วนะครับผมผู้ชมฮะและสุดท้ายสุดนะครับผมนะฮะนั่นก็คือ skill V นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะขออนุญาตใช้ skill V กับตรงนี้นะครับบุ้งเฮ้ยเป็นการดูดว่าเฮ้ยเอาว่านะครับผมแต่ไม่สามารถดูดมอนได้นะครับผมนะฮะนี่บอกก่อนนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะในนี้คืออีกมิติหนึ่งนะครับผมนะเป็นมิติที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยผลประตูนะครับผมหรือว่าผล portal นั่นเองนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าในนี้นะครับผมนะฮะ skill ของเราจะ cooldown ไวขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะหรือว่าเหมือนเดิมใครที่มีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ยังไงสามารถแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะฮะพี่ก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับผมนะว่าในนี้มันสามารถทำอะไรได้นะครับผมนะอาจจะเป็นที่แบบเป็นลานประลองต่อสู้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมี cooldown ไวขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะก็เหมือนเดิมแหละนะครับผมนะฮะก็เป็นแค่โลกคู่ขนานที่เราถูกสร้างขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโซ่นี้ก็ทะลุผ่านนะครับผมนะคุณผู้ชมอ๋อเรายิ่งอยู่ในนี้นานนะครับผมนะฮะ energy เราก็ยิ่งลดไปตามกาลเวลานะครับผมนะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมก็นั่นแหละนะครับผมนะก็มีประมาณนี้จริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่อยากออกจากประตูมิติตรงนี้นะครับผมนะต้องฆ่าเราให้ตายนะครับผมนะหรือนะครับผมนะฮะให้ทำการนะครับผมนะออกไปจากมิติตรงนี้นะครับผมโดยการบินขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผมนะแบบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้ยโคตรเท่
So you're still thinking.